สุพัฒนพงษ์มีมาตรการกระตุ้นให้คนเอาเงินเก็บออกมาใช้ ยันรัฐไม่บังคับ รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร ก่อนไปรับฟังฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องข่าวจริง Channel กันด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะ พร้อมแล้วเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ นายสุพัฒนพงษ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ดีใจที่เห็นเอกชนให้ความสำคัญกับมาตรการภาครัฐ จ่อหารือเรื่องบริหารจัดการวัคซีนให้ทั่วถึงพรุ่งนี้ ยังไม่มีการคุยถึงเรื่องมาตรการเยียวยาประชาชน บอกว่ารัฐไม่บังคับแต่มีมาตรการการกระตุ้นให้คนเอาเงินออกมาใช้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ที่ทำเนียบรัฐบาล นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน ให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีครม.จะหารือมาตรการเยียวยาประชาชนหรือไม่ ว่าการประชุมครม.ครั้งนี้ยังไม่มีการพูดถึงมาตรการเยียวยา แต่ต้องไปดูว่ากระทรวงการคลังจะเสนออะไรเข้าสู่ที่ประชุมครม.หรือไม่ เมื่อถามว่าจะต้องพูดคุยกับภาคเอกชนในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนก่อนหรือไม่ นายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่าวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจะหารือเรื่องการบริหารจัดการวัคซีนให้ทั่วถึง และเป็นเรื่องของสบคที่เอกชนเสนอตัวมาร่วมกับรัฐบาล ไม่ใช่เรื่องมาตรการเศรษฐกิจ โดยวันนี้เป็นช่วงเวลาที่เราทุกคนตระหนักและทราบกันดีว่า การระบาดระลอกใหม่เกิดขึ้นทั้งโลก ประเทศไทยก็ต้องร่วมมือกัน ซึ่งน่าจะดีใจที่ภาคเอกชน มีประสบการณ์มากขึ้น และมีการเตรียมความพร้อม รวมถึงเห็นความสำคัญของมาตรการที่รัฐบาลออกมา นอกจากนี้ยังเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลกับเอกชน เพื่อให้เข้าถึงวัคซีนได้มากขึ้น วันนี้มาทำเรื่องนี้กันเสียก่อน เพราะเมื่อปีที่แล้วไม่มีวัคซีน และที่ไหนในโลกก็ไม่มีวัคซีน แต่วันนี้วัคซีนทยอยเข้ามาแล้ว เราต้องช่วยกัน เรามีสิ่งที่ใหม่ และเป็นโอกาสที่ทำให้ทั่วถึง และจัดลำดับให้ดี อาจทำให้ระบบเศรษฐกิจขับเคลื่อน และเปิดประเทศได้เร็วขึ้น นายสุพัฒนพงษ์ยังชี้แจงกรณีที่มีสื่อบางแห่งนำคำให้สัมภาษณ์ของตนไปสื่อสารให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน มีสื่อนำคำพูดของตนที่ระบุว่า ขอให้คนรักชาตินำเงินฝากที่เก็บไว้ไปใช้จ่าย และใส่เครื่องหมายอัศเจรี ซึ่งเป็นคำพูดเพียงสั้นๆ และคงเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน เพราะตนคิดว่าผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจเข้าใจในสิ่งที่ตนอยากสื่อสาร ทั้งนี้ตนอยากทำความเข้าใจกับทุกคนว่าทุกประเทศในยามนี้สิ่งที่จะรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจได้คือการบริโภคในประเทศ และเราพบว่าเงินฝากของภาคเอกชนที่อยู่ในระบบเงินฝากเพิ่มมากขึ้นหลายแสนล้าน เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นปีที่มีวิกฤตโควิด สิบเก้า เหมือนกัน รัฐบาลจึงตระหนักว่าถ้านำเงินส่วนนี้มาช่วยกัน เกิดเงินหมุนเวียนในประเทศ ไม่ใช่การบังคับ แต่จะมีมาตรการส่งเสริมให้ประชาชนที่มีเงินฝาก นำเงินที่เกินมาใช้ในการอุปโภคบริโภคและลงทุน ตรงนี้จะมีส่วนให้ประเทศไทยเรามีศักยภาพที่ดีขึ้น ถ้าเป็นไปได้ก็เห็นอกเห็นใจกัน อยากให้สื่อทำความเข้าใจตรงนี้ เพราะการที่เขียนเครื่องหมายอัศเจรีหมายความว่าอย่างไรไม่เข้าใจ ค่ะ ฟังคลิปกันจบแล้ว เราได้ฟังเจตนาของคุณสุพัฒนพงษ์กันนะคะว่าท่านอยากให้นำเงินเก็บออกมาเพื่อใช้กระตุ้นให้เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ แต่ถ้าท่านผู้ฟังอยู่ในระดับรากหญ้าหรือประชาชนทั่วไป ที่ต้องหาเช้ากินค่ำยังมีความหวังกับการรอมาตรการเยียวยา แล้วจะเอาเงินที่ไหนออกมาใช้จ่าย เพราะตอบได้เลยว่าแทบไม่มีหรือไม่มีเลย บ้างพอมี แต่สถานการณ์โควิดแพร่ระบาดมาเกือบเดือน งานไม่ได้ทำ ของขายไม่ได้ หรือต้องกักตัวอีก เงินที่เก็บไว้ก็แทบไม่เหลือแล้ว เพราะยังไม่มีมาตรการใดมาเยียวยา และยังไม่มีฝ่ายไหนพูดถึงเลยว่าต้องเยียวยาประชาชนเวลาประชุมครม.แม้แต่ตัวนายกรัฐมนตรีเองก็ตาม ช่องข่าวจริง Channel ก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ให้มีมาตรการมาเยียวยาโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ประชาชนคลายความเดือดร้อนไปได้บ้างค่ะ ค่ะ ถ้าข่าวนี้คลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวจริง Channel กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ